สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ บางช่างยุยุไม่สำเร็จนะครับเมื่อแม่นางเอกในนิทานเรื่องนี้ ได้ออกมาพูดคำนี้นะพี่ครับนะเออว่า อ่า ฝากถึงบางช่างยุนะไม่ได้เป็นผลหรอกนะไม่เป็นผลหรอก นะอย่างน้อยนะครับไหลมันก็เป็นคนที่เลี้ยงดูพ่อแม่นะอะไรที่ทำให้พ่อแม่สบายใจนะครับนะ แม่นางเอกก็ทำ เอฟ ซี ครับแม่นางเอกลั่นคำนี้แล้ว เอฟ ซี ครับเนาะ วันนี้พี่ครับบางช่างยุนะครับมักจะไม่ได้ผล อ่ะเอาเป็นว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทานนะสิ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตัวละครทุกตัวใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสในการรับชมรับฟัง ดำแซะหน้าหงายเลยครับ นะ ดำแซะหน้าหงายเลยเมื่อเช้านี้นะครับนะ แม่นางเอกนะครับได้ออกมาสวนกลับไปแล้วเปล่าถึงไอ้บางช่างยุ จัดเลยจัดเลยจัดเลยนะครับแม่นางเอกลั่นคำนี้ขึ้นมานะครับทำให้ อีดำแซะหน้าหงายพี่ครับลั่นว่าไงพี่ครับนะ ไหลนะครับนะมันก็ ดูแลพ่อดูแลแม่นะ นะครับอะไรที่ทำให้พ่อแม่สบายใจอ่ะนะ เราก็ เราก็ทำ คำนี้พี่ครับมันทำให้ดำแซะจุกครับ ดำแซะจุกครับ นะครับ จุกครับตอนนี้ เสียทรงไปแล้วสิครับพ่อแม่ เอฟ ซี ครับเสียทรงไปแล้วครับเมื่อ แม่นางเอกออกพวกนี้นะครับนะไม่ไม่ไปต่อนะครับ คือตอนนี้มันมีขบวนการที่จะยุให้ไหลกับเอ่อ แม่นางเอกเนี่ยพี่น้องคู่นี้ทะเลาะกันนะครับ แต่มันก็ไม่เป็นผลนะสิครับ เมื่อคืนไหลก็ประกาศนะครับเมื่อคืนไหลก็พูดนะครับว่า อ๋อจะให้ผมเสียให้ผมไปทะเลาะกับ แม่นางเอกเหรอครับผมผมไม่หรอกครับ ผมไม่หรอกครับนะ วันที่สิบสามนี้ผมก็จะไปนะครับนะสิบสามนี้ผมก็จะไป นะครับส่วนคนที่จะเสียมเหรอ ไม่ได้ผลหรอกนะครับนะนี่คือไหลพูดคำนี้สิครับ ไหลก็ประกาศนะครับว่าไม่ไม่ ไม่ ไม่ไปต่อ นะ ไม่ไปต่อไหลประกาศนะครับว่าไม่ไปต่อ นะครับเออไม่ไม่ ไม่หลงคารมมาพูดง่ายไม่หลงคารมของอีดำแซะ คอยดูนะครับเดี๋ยว อีดำแซะเครียดนะครับนะโอ้ยตายแล้วแผนที่กูวางไว้ไม่สำเร็จว่ะ นะ บางช่างยุที่กูยุไว้ไม่สำเร็จว่ะ นะครับก็น่าหงายอีก นะครับ เออนะเพราะฉะนั้นมึงฟังนะอีดำแซะ ตอนนี้สังคมเขารู้ชัดเห็นแจ้งมึงแล้ว นะครับ แล้วแม่นางเอกเนี่ย มันก็รู้ทันมึงหมดแล้ว เข้าใจว่าเขาก็รู้ทันหมดแล้ว เออเพราะฉะนั้น มึงควรหยุดพฤติกรรมยั่วยุ เพราะมันไม่เป็นผลมึงเข้าใจไหมมันไม่เป็นผล นะครับมึงจะยุยุไงมันก็ไม่เป็นผลนะ เอฟ ซี เขา เขาไม่หลงคารมมึงอะเอาง่ายๆเอาเอาเอาง่ายๆเลยเขาไม่หลงคารมมึงแล้วกัน นะครับ เขาเพราะเขาว่ามึงอะบ่างช่างยุเข้าใจปะ อะไรที่ทำให้ครอบครัวทะเลาะกันชอบนะเขาครอบครัวทะเลาะกันชอบ นะครับโอ้โหเมื่อเช้าก็เราก็ได้เข้าไปฟังแม่นางเอกอยู่นะก็พูดดีอยู่นะเออนะครับพูดดีอยู่นะ เออแกก็พูดดีอยู่นะ แกก็ยังอุดมการณ์เหมือนเดิมนะเออ ไม่โกรธไม่เกลียดแล้วก็แล้วก็อะไรนะ แกพูดอยู่เมื่อวานนี้ในสี่คำนั้น นะครับเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็เอ่อ ดำแซะดูเอาไว้เนี่ย <coughs> เขาจะให้อภัยกันพี่น้องเนี่ย <coughs> ไม่ใช่มึงจะเอาเป็นจะเอาตาย กับพ่อกับแม่กับพี่กับน้องมึงเข้าใจไหมเนี่ย เออ มึงดูพี่สาวคนโตไว้เป็นตัวอย่าง นะดำแซะนะ ไม่ใช่แบบว่าวันๆนี่แม่งเอ้ยกูแม่งจะทำยังไงให้มันทะเลาะกันวะ กูจะหาเรื่องอะไรให้ทัวร์ลงพ่อแม่วะ นั่งแซะพ่อแม่นะ เออ วันๆมีอยู่แค่นี้ในในใจคิดอยู่เรื่องเดียว เอฟ ซี ครับคิดอยู่เรื่องนี้นะครับ ว่ากูจะทำยังไงให้มันทะเลาะกันกูจะ ปั่นยังไงกูจะอะไรยังไงนะ เพราะตอนนี้ก็ทัวร์ก็ลงหนักนะทัวร์ลงไปหาอีดำแซะหนัก นะครับก็อยากจะฝากเลยครับว่าเดี๋ยว วันนี้นะครับนะขึ้นไลฟ์เจอกันเต็มคาราเบล นะ ขึ้นไลฟ์เจอเต็มคาราเบลบอกไว้เลยนะครับอืมบอกไว้เลยนะ เพราะฉะนั้นทุกท่านนะครับนะฝากไว้ให้อีดำแซะนะครับ ดูพี่สาวคนโตไว้เป็นตัวอย่าง นะ หัดปล่อยวางบ้างเดี๋ยวมึงจะเป็นบ้าซะก่อนทุกวันนี้ใกล้บ้าแล้ว นะครับกูดูทรงแล้วน่าจะไม่อยู่น่าจะไม่ถึงสิบสามสิงหากูดูทรงแล้วเนี่ยบ้าก่อน เที่ยวออกมาด่าคนนู้นคนด่าคนนี้ ด่าดงด่าเด็กปัญญาอ่อนไปแล้วนะ เออไม่ให้ค่านะ อืม เพราะฉะนั้น สิ่งที่มึงเป็นตอนนี้ให้สังคมมาตัดสินเอาเองนะในโซเชียลตัดสินเองว่ามึงเป็นคนยังไง นะครับเที่ยวไปด่าลูกคนนู้นเอาลูกไปตั้งชื่อมงชื่อหมากูไม่ตอบโต้มึงนะกูไม่ให้ค่ามึงเลย เรื่องเนี้ย สังคมมาตัดสินเองนะแล้วกูก็ไม่ไปเล่นลูกมึงด้วยนะ คือตอนเนี้ยต้องการให้กูออกมาเล่นลูกมึงใช่ป่ะเออไม่เอากูไม่เล่นเด็กกูไม่เล่น เด็กคือผ้าขาวเราไม่ยุ่งเข้าใจป่ะเออ กูอย่างน้อยกูก็มี ที่เรียกอะไรอะ มีศักดิ์ศรีพอมึงอะมากกว่ามึงหน่อย เข้าใจป่ะเออถามว่า ประวัติน้องสะเดาเนี่ยกูรู้รู้เยอะไหมรู้ นะไม่ใช่ไม่รู้นะครับเห็นมีคนขี่มอเตอร์ไซค์พ่วงซ้อนท้ายทุกเย็นเมื่อก่อนอยู่พื้นที่รู้แต่ว่า เราไม่อยากจะไปเล่นเด็กเด็กคือผ้าขาวเราต้องแยกแยะ เข้าใจปะไม่ใช่ว่ามาด่าลูกเราแล้วเราไปด่าลูกกลับไม่เอา นะผู้ใหญ่หลายคนก็ก็เตือนมาว่าอย่าปล่อยไปไปให้สังคมมันตัดสินเราเอง นะครับแต่วันนี้ เอฟ ซี ครับนะเรื่องนี้ผมปล่อยผ่านนะครับ แต่ก็ไม่รู้นะคนอื่นจะปล่อยผ่านหรือไม่ปล่อยผ่านอาจจะมีอาจจะมีคนไม่ปล่อยผ่านก็ได้นะ เออนะครับนะ ก็รอดูนะเดี๋ยวกูจัดให้มึงเต็มคาราเบลเลยกูมีเซอร์ไพรส์มึงเร็วๆนี้นะอีดำแซะ นะครับ กูจะล้อมึงทุกอย่างนะครับนะ นะกูจะล้อมึงทุกอย่างกูจะเล่นมึงทุกอย่างนะ เออเจอกันนะครับเดี๋ยวเจอกันฝากไว้คิดด้วยนะครับนะฝากไว้ให้คิด พิจารณาด้วยนะครับ นะฝากไปถึงนะครับ อีดำแซะด้วยนะ อย่าหลุดอย่าหลุดมึงอย่าหลุดตรงเนี้ย เมื่อคืนนี้ก็โอ้ยหลุดนะออกมาทวงตังผัวจะไปฟ้องผัว เอฟ ซี ดูเอาเองแล้วกันครับนะ หนักไหมครับหนักนี่คืออาการหนักแล้วเนี่ย นะครับ จะไปบังคับคดีผัวนะครับว่าผัวไม่จ่ายค่าสินไหมเดือนละสี่พันค่าเลี้ยงดูลูกนะครับ หนัก นะครับ แม่ก็มันก็ไม่ได้ขายของอ่ะเข้าใจป่ะมันก็ไม่มีเงินอ่ะมึงก็ต้องเห็นใจมันดิมึงจะเอาแต่เงินเดียวอีหน้าเงิน มึงละมาหน้าเงินเวน ทีบตกเป นะครับสันดานหมามึงอ่ะนะครับ เป็นคนที่ ไม่สนใจใครทุกเดือนมึงต้องโอนเงินให้กู แล้ว เอฟ ซี ลองคิดดูว่ามันจะไปบังคับคดีเนี่ยเพื่อเรียกเงินผัวมันเนี่ยให้ทนายฟ้องบังคับคดีผัวเนี่ย เอฟ ซี ลองคิดดูว่าคนดีนะครับ มันโลภเห็นแก่เงินอีเนี่ยนะครับนะ โอ้ไหนถ้ามันตายเดี๋ยวผมจะให้เงินมันสักบาทหนึ่งหยอดใส่ปากมันนั่นแหละ เอฟ ซี นะครับสันดานหมาตัวนี้นะครับ เอฟ ซี ครับนะ วันวันหนึ่งแม่งหาเรื่องคนนู้นหาเรื่องคนนี้เดี๋ยวมึงเจอกูเต็มคาราเบลเนี่ยกูด่ามึงทั้งวันแหละ นะกูด่ามึงทั้งวันแน่วันนี้มึงเตรียมตัวได้เลยนะ เออมึงเอาชื่อลูกกูตั้งชื่อลูกหมาเนี่ยมึงเจอกูเต็มคาราเบลวันเนี้ย เออเดี๋ยวขึ้นไลฟ์สดเดี๋ยวกูจัดชุดใหญ่ให้อีกมึงใจเย็นๆนะอีแซะ <laughs> นี่ยังไม่ถึงสิบสามเลยบ้าไปแล้วสิครับ นะครับบ้าไปแล้วนะครับนะหนักอาการค่อนข้างที่จะหนักนะครับนะ สังคมก็ตัดสินเอาเองแล้วกันนะพี่นะว่าผู้หญิงคนนี้นะครับจะ เป็นคนยังไงคนดีเขาไม่มาด่าลูกคนอื่นหรอกไอ้สี่นะแต่ว่า สันดานมันต่ำไงนะครับหน้าตาก็ต่ำพอแล้วสันดานยังต่ำอีกนะไอ้สี่นะ โอเคนะไอ้สี่ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับนิทานนิทานนะเบาๆเบาๆจะเจอกันในไลฟ์กันวันนี้จัดเต็ม